ทัพสาวไทยคว้าชัยเหนือเวียดนาม 3-0 เซต คว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านเกิดเอเชียนเกม 2022 ด้านโค้ชด่วนเผยสาเหตุ เพียวร้องไห้หลังเมื่อวานพ่ายจีนแบบขาดลอย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยพบจีน ในโปรแกรมเอเชียนเกมเมื่อคืนวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าเข้มข้นดุเดือดสู้กันสุดกำลัง จนผู้เล่นทีมไทยได้รับบาดเจ็บและถึงกับหลั่งน้ำตา แต่สาเหตุจะเพราะอะไรมารับชมกันได้เลยครับ หลังจากจบการแข่งขันรอบรองชนะเลิศกีฬาเอเชียนเกมที่หางโจวครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันไทยพบจีน ซึ่งบรรยากาศในเกมนะครับสู้กันแบบสูสีสุดมัน แต่เป็นฝ่ายของทีมชาติจีนที่เหนือกว่าเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้สำเร็จครับ เริ่มที่เซตแรกนะครับ ทั้ง2ทีมสู้กันได้อย่างสูสีผลัดกันทำคะแนนนำแต่จีนเป็นฝ่ายขึ้นแท่นไปก่อน 24-20 ครับ แม้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะยื้อเต็มที่แต่ก็เซฟได้เพียง1 set point เท่านั้นครับ ก่อนที่เจ้าภาพจะชนะไปก่อน 25-21 ขึ้นนำ 1-0 เซต ต่อมาในเซตที่ 2 วอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นฝ่ายทำแต้มนำออกไปก่อนครับ แต่มาโดนจีนเร่งเครื่องจนตีเสมอ 21-21 ครับ ก่อนที่เจ้าภาพจะเบียดแซงชนะไปได้อีก 25-23 หนีห่างเป็น 2-0 เซต และเซตสุดท้ายในเซตที่ 3 วอลเลย์บอลหญิงไทยเริ่มเสียกระบวนครับ โดนจีนทำคะแนนทิ้งห่างออกไป จนกระทั่งจบเกมเจ้าภาพชนะไป 3-0 เซตครับ ซึ่งหลังจบการแข่งขันเพียวอัจฉราพรถึงกับร่ำไห้ออกมาเลยนะครับ เพราะโดนทีมจีนเสิร์ฟจี้ทั้งเกม อีกทั้งถ้าหากเราสังเกตที่มือของเจ้าตัวนะครับ จะพบว่ามือมีอาการบาดเจ็บตบจนมือแตก แต่เธอก็สู้เพื่อทีมครับ ทั้งนี้โค้ชด่วนได้ออกมาเผยสาเหตุที่เพียวร้องไห้อีกด้วยครับ โดยบอกว่าเรื่องที่เพียวร้องไห้เป็นเรื่องธรรมชาติของนักกีฬา ที่เขาอยากจะทำให้ดี แต่ฟอร์มการเล่นมันไม่ออกมาอย่างที่ตั้งใจไว้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นของเขาต้องไม่หายไปครับ และเราต้องทำให้นักกีฬากลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้ง หลังจบเกมทางด้านพรพันธ์ออกมายอมรับตรงๆนะครับ ว่าทีมไทยแผ่วปลายไม่สามารถปิดเกมได้ในเซตที่ 1 และเซตที่ 2 และกลายเป็นจีนที่เด็ดขาดกว่า คว้าชัยชนะไปได้ วันนี้ก็สนุกมาก แล้วก็ทำดีในต้นเซตที่ 1 และเซตที่ 2 ที่ทำได้ดีมากๆ แต่ว่าเราอาจจะมีการผิดพลาดกันเองในช่วงปลายเซตทำให้เราไม่สามารถปิดเกมได้ และจีนเขาเด็ดขาดกว่าสามารถปิดเกมได้ อันนี้คือทีมชุดใหญ่ของจีนจริงๆ เป็นผู้เล่นที่มาจากโอลิมปิกเลย เพิ่งคัดโอลิมปิกกันมาด้วย เขาก็ค่อนข้างเป็นมืออาชีพ มีมาตรฐานก็ต้องชื่นชมเขา เพราะเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงและตั้งใจจะเอาเหรียญในบ้านของเขาจริงๆ เมื่อเวลา 13:30 น.ที่ผ่านมานะครับ ได้มีศึกวอลเลย์บอลรอบชิงเหรียญทองแดง โดยไทยพบกับเวียดนาม ที่แฟนๆทั้งลุ้นและตื่นเต้น ส่งกำลังใจให้สาวไทยอย่างล้นหลาม ซึ่งสาวไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ สามารถเอาชนะเวียดนามได้อย่างขาดลอยที่ 3-0 เซต คว้าเหรียญทองแดงฝากแฟนๆได้สำเร็จครับ โดยบรรยากาศในเกมเซตแรกเวียดนามสู้ได้อย่างสูสีครับ แต่ไทยมาทำแต้มหนีห่างจากบอลเร็ว ขณะที่เวียดนามก็มาตีเสียเองครับทำให้เซตนี้ไทยนำ 1-0 เซต ต่อมาในเซตที่ 2 ครับ เวียดนามทำแต้มนำก่อน จากนั้นทั้ง2ทีมผลัดกันนำก่อนสุดท้ายจะเป็นสาวไทยชนะไปในเซตนี้ครับ ขึ้นนำ 2-0 เซต และเซตที่ 3 เซตสุดท้าย ในเซตนี้เวียดนามยังคงเป็นฝ่ายทำแต้มนำก่อนเหมือนเดิมครับ จากนั้นเป็นเกมแรลลี่ครับ ในหลายจังหวะผลัดกันนำ สุดท้ายไทยชนะไปในที่สุด 25-20 ชนะ 3-0 เซต ซึ่งทำให้ทัพลูกยางสาวไทยนะครับคว้าเหรียญทองแดงไปได้สำเร็จครับ